เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PJY Gamer นะครับผม วันนี้อยู่ในเกม ROV เช่นเคยกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Violet นั่นเองนะฮะ วันนี้มากับสกิน Dimension Breaker นะครับ เพราะว่าวันนี้นะฮะสกินนี้นะครับเขาเอามาขายอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ไม่ขายสิ เอามาให้เราเกลือ เอามาให้เราสุ่มกันอีกครั้งหนึ่งนะ ใครที่เคยอยากได้สกินนี้แล้วพลาดรอบแรกไปรอบนี้นะครับ มีโอกาสให้แก้ตัวนะฮะ เนื่องจากสกินเอากลับมาอีกครั้งหนึ่งผมก็หยิบมาเล่นสักหน่อยกันแล้วกันนะครับ แต่ว่าผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าตอนนี้เนี่ย Violet เนี่ย เขาเรียกว่ายังไงอะตก meta ไปเยอะนะครับ แบบเมื่อก่อนเนี่ยฮอตฮิตกันเหลือเกินหยิบทุกตา แต่ตอนนี้แบบไม่ค่อยมีใครเล่นนะครับ สงสารน้องไวโอจังเลยอุตส่าห์มีสกินตั้งเยอะนะ ไม่มีใครหยิบมาเล่นเลยนะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะลืมน้องไวโอไปหรือยังนะครับ จังหวะนี้มีการบวกเกิดขึ้นครับตรงกลางฮะ จังหวะนี้ โอ้ my god ฉันยังยิงเบามากๆถ้าเป็น patch ก่อนๆแล้วก็พวกแกตายไปแล้
เมตัมปรุชคเมตัมปรัช
วนี่โอ๊ย บ้าเอ้ยออกทันหรือเปล่าไม่ อย่า รอดตายครับคุณผู้ชมจังหวะนี้ กลับบ้านเถอะครับ <laughs> นี่ครับอย่าไม่ว่าเราอย่า ท่าทางการวาร์ปสุดเท่ชึบ นี่ครับ สวยสดใสน่ารักสุดๆนะฮะใครเป็นเมนไวโอแล้วก็พลาดสกินนี้ไปนะครับ อย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะ <laughs> แต่ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าแบบรอบนี้มันจะแบบเปลืองตังค์หรือเปล่าผมไม่ได้ไปสุ่มอีกรอบนึงนะครับผม มีตั้งแต่รอบแรกนะฮะนี่ก็ไม่มีอะไรมากครับหยิบมา ให้ดูเฉยๆฮะ เขาเรียกว่าป้ายยา <laughs> หยิบมาป้ายยาเฉยๆนะฮะ นี่ แต่ก็นะโดน nerf ไปเยอะนะครับสำหรับ Violet patch นี้นะฮะแต่ก็ถ้าใครว่าใครเป็น main ไวโอเลตจริงๆเนี่ยก็ยังเล่นได้อยู่นะเฮ้ยจังหวะนี้ ulti ไป ไม่ตายอีกแล้ว โอ้โหอึดจังเลยอึดจังเลยนี่แน่ เนี่ยฮะ ไวโอ patch ปัจจุบันมันก็จะประมาณนี้นะครับยิงก็จะแบบว่าเบาๆหน่อยเพราะว่าโดน nerf ไปเยอะจริงๆนะฮะจังหวะนี้ถอยมาเถอะเพื่อนถอยมาโอ้โดนล็อกมีชุบไหมนั่นสวยครับ ออกมาฉันยิงไอ้นี่ไม่เข้าจริงๆโอ้ย รู้สึกว่าไอ้นี่ของเรานี่เกมนี้เนี่ยจะซวยนะครับโดนนู่นโดนนี่อุ้ยเดี๋ยวโอ้โหแรงแรงคิกซี่ patch นี้แรงมากฮะ ได้ buff มาล่าสุดนี่คือแบบแรงขึ้นทุก skill เลยนะฮะไปดีกว่าครับ ยามศึกเรารบยามสงบฟาร์มนี่ แน่ ก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับใน draft ที่เรามีความจำเป็นที่จะต้องแบบมี carry ที่แบบพริ้วๆนะครับ ก็ยังพอเล่นได้อยู่นะฮะไม่ได้แย่ขนาดแบบว่าเอ้ยหยิบมาแล้วแบบจะแพ้ทันทีอะไรอย่างนี้นะฮะ ยังถือว่าพอเล่นได้อยู่นะครับนี่ ตามไป ยิงไป เฮ้ยมีลูกแก้วลอยมาอุ้ยหลบไม่ทัน ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามน่าจะรู้ตัวแล้วฮะว่าเราจะมาตุยล่างนะครับ ไปไม่ไปดีฮะ เจ้าแวนเจ้าไปหลบอยู่ตรงไหนแล้วเฮ้ยโหเจ้าไม่หลบเข้าป้อมแต่ยังอยู่ตรงนี้อย่างนั้นเหรอเฮ้ยดูดจวบจวบดูดจวบจ้าบจวบจ้าบจ้าบโอ้โหดูคุณผู้ชมตอนนี้ผมยิงแก๊กไม่เข้าเลย <laughs> โอ้ยใครมาวะเนี่ย อย่านะเฟ้ยโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะใจเย็นนะฮะอ๋อ เราตายหมดฮะ <laughs> โอเค เนี่ยตอนนี้แบบในตารางของดอยเซอร์นะฮะ Violet ของเราเนี่ย หล่นไปอยู่ tier B แล้วนะครับ เมื่อก่อนนี่อยู่แบบ S นะฮะ Triple S อะไรอย่างนี้เลยนะเมื่อก่อนนะครับโอ้โหหยิบกันทุกตาบางทีแบบบางซีซั่นนี่ถึงก็ต้องแบนเลยนะตอนนี้นี่คือแบบน้องไวโอนี่หายไปเลยนะฮะ ไม่เป็นไรฮะ ผมจะทำการชุบชีวิตน้องไวโอขึ้นมาเอง ฉันจะไม่ให้ไวโอถูกลืมอุ้ย แต่ก็เอ้ย ใครดึงไปฮะ แต่ว่านะครับ แล้วก็นอกจากไวโอเนี่ยจะโดน nerf ด้วยตัวเองแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ Broken Spear นะฮะเจาะฟ้ายังโดน nerf ไปด้วยนะครับซึ่งมันเป็น item แบบสำคัญของไวโอเลยล่ะแบบชอบออกแบบชิ้นแรกๆเอ้ยอย่าดึงแล้วนะเพื่อน จับปะจับอุ้ยเริ่มแรงครับเริ่มแรง หมายถึงอีกนิดแต่เริ่มแรงนะฮะไม่ใช่ไวโอ ก็ เจาะฟ้านะครับก็โดน nerf ลงไปก็ทำให้แบบเซต item ของไวโอเนี่ยก็ถือว่าต้องเปลี่ยนไปด้วยนะผมก็จะขึ้นมาเป็นนี้ก่อนนะฮะ ดาบคลีก่อนนะครับออมีอาร์มแล้วก็ไปขึ้นเจาะแดงเลยนะครับข้ามไปเจาะแดงเลยนะไม่มีเจาะฟ้านะครับเราจะข้ามไปมูรามาสะเลยนะครับช่วงชิ้นที่5นะฮะ จังหวะนี้ ฉันอยากยิงแวนเหลือเกิน หลุดเดี่ยวแบบนี้ต้องโดนนะแวนนะ สวยครับมาหลอดช็อคได้สวยโอเค หลุดจบตัวอย่างงั้นเหรอเจ้าไม่มี carry แล้วเจ้าจะอยู่ยังไงล่ะเจ้าแก๊กเรียบร้อยฮะติดขี้พอดีครับจังหวะนี้ ออนสลอด ตอนนี้เริ่มฟาร์มไวแล้วครับยิงไปนี่ฮะ เกมนี้ผมเอ้ย เดี๋ยวค่อยคุยไอตัวนี้เราสู้ไม่ได้ฮะหนีก่อนเราต้องไข นี่นะ ดีนะอันตีของฉันนะแรงพอดีเลยนะ อุ๊ยอ้าวตายครับตายดิครับคือแหละ ไม้นาโลบเลยเหลาเมื่อกี้นี่ตั้งใจว่าจะแบบ ไปยิงมังกรนะฮะแล้วก็แบบเด้งเลือดอะไรเงี้ยหวังแบบยิงแล้วเด้งเลือดนะไม่ใช่ฮะเจอคิกซี่ดักอยู่ <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็เริ่มยิงใช้ได้แล้วนะฮะ ลอง แต่ไม่ใช่กับตัวนี้แต่มันอึดเหลือเกินขอ สักหน่อยแล้วกันนะมีเพื่อนมา เพื่อนปิดมันโอ้โห flicker ไปนู่นน่าจะไม่ได้ครับจังหวะนี้ถอยก่อนดีกว่า มีแกล็กมาครับ เคลียร์ creep แป๊บ เมื่อก่อนนี่ไวเลตนี่ เก่งหมดเลยนะฮะทั้งต้นเกมกลางเกม late game นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเขาจะพยายามให้ไวโอเป็นตัว late ไงไม่รู้นะ เรียบร้อย เฮ้ยตอนนี้ damage เราเริ่มมาแล้วนะครับจังหวะนี้สวัสดีแก๊กนายไม่มี carry นายไม่ควรอยู่คนเดียวนายต้องเลี้ยง carry เอาไว้นะจะบอกให้ไปไหนละแก๊กเรียบร้อยโอ้โอเมนสวย เพื่อนเราอย่างแรงครับแต่ละคนตอนนี้ฮะ ultimate เฮ้ย ผมได้ยินว่าช่วงนี้แบบไอ้นี่โหดใช่ไหมอีกนิด มาแรงอยู่นะฮะช่วงนี้อีกนิดนะฮะ ผมว่าจะหัดเล่นอยู่เหมือนกันนะฮะ ในนี้มีใครมี main อีกนิดไหมครับ ช่วยตอบผมทีว่าอีกนิดมันโหดขึ้นเยอะไหม นะฮะช่วงนี้นะฮะ มีใคร main อีกนิดมาครับ คือผมไม่ค่อยแบบว่าเล่น mage เท่าไหร่นะฮะ เล่น mage จะเล่นไม่กี่ตัวนะส่วนใหญ่จะเป็น carry ป่านะครับ ป่า map จังหวะนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องเล่น mage ผมก็พอเล่นได้นะแต่ว่าถ้าให้ผมเล่นเลน dark นี่คือแบบ ฆ่าผมเถอะ <laughs> ทรมานเหลือเกินนะฮะเฮ้ย ออกมาไม่ เรายิงใครสู้ สวยฮะอ้าวจังหวะนี้ลวงไปหนึ่งอุ๊ยดาบใหญ่โอ้โห flicker ครับจังหวะนี้โอ้โห กำลังอยากจะเห็นดาบใหญ่ฟาดพอดีฮะแต่ว่าก็ flicker ไปก่อนนะฮะ โอเค ยามศึกเราลบยามส่งเราฟาร์มไปก่อนนะฮะจังหวะนี้ มี creep อยู่ข้างบน ต้องมาเคลียร์ก่อนนะ creep lane สำคัญกว่า creep ป่านะครับโดยเฉพาะ creep ตัวเล็กเนี่ยเราจะมาฆ่า creep ตัวเล็กเมื่อไหร่ก็ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบเราอยู่ใกล้ๆเลนที่แบบโดน creep เข้าเราต้องไปช่วยเลนก่อนนะฮะ โอเค ฟาร์มฮะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็ เริ่มมีน้ำมูกกันเนี่ย อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะ โอเค เรื่อยๆครับเกมนี้ late นี่บอกเลยว่า YO ก็ยังคือ YO อยู่วันยังค่ำนะครับถ้า late นะแต่ว่าช่วงต้นเกมก็ drop ลงไปเยอะนะครับโอเคตอนนี้ผมได้มูรามาสะแล้วนะอยากจะลองยิงแก๊กอุ้ยไม่ใช่แบบนี้ อยากจะยิงแบบไกลๆนะไม่ใช่แบบว่าไปยิงแบบใกล้ๆบ้าเอ้ยอุ้ยถอยก่อนนะ ฉันมีมูรามาสะฉันอยากจะงัดเหลือเกิน เจ้าลิปโป้มาลองกับฉันหน่อยสิอุ้ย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  อะไรกันนะ นี่ฉันมีมูรามาสะแล้วฉันยังสู้ลิปโป้ไม่ได้อีกอย่างนั้นเหรอ เฮ้มันช่างน่าหงุดหงิดหัวใจจริงๆ ไม่เป็นไรฮะถือว่าเป็นการทดสอบนะครับว่า สู้ไม่ได้ฮีโร่มันแพ้ทางกันนะครับคือลิโป้เนี่ยสามารถแบบโดดล้วงไวโอเลตเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ว่าไวโอเลตจะกลิ้งไปไหนนะเพราะลิโป้โดดได้3รอบนี่แล้วมาเก็บตัวบางๆนี่หว่าให้สบายใจดีกว่าฮะนี่จังหวะนี้โอ้โหตัวบางๆนี่อย่างชอบนะครับตัวไม่มีดูดเลือดนี่อย่างชอบแต่ตัวนี้ไม่ค่อยบางนะฮะโอเมนเนี่ยเฮ้ยอย่าพึ่ง อยู่นอกระยะดูดจวบจวบเรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยว ควอดคิวชิวๆแต่ข้างล่างไม่ชิวเฮ้ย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  โอ้โห นี่ถ้าเห็นช้ากว่านี้แล้วก็บ้านเราคงแตกไปแล้วใช่ไหม ลิโป้ไม่กลับบ้านเหรอจ๊ะ ของงัดอีกสักทีนะรอบนี้มีตีมีช่วยสตันมาดิมาดิ โดดหลบมาเฮ้ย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 มันเด้งเลือดโกงอ่ะโอ้โห ลิโป้ฮะ พลังเด้งเลือดของลิโป้ครับจังหวะนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เพื่อน จะจบเกมแล้วอย่างงั้นเหรอ ในฉากจบเกมจะไม่มีไวโอเลตไม่ได้หรอกนะเฟ้ย โอเคครับเรามาแล้ว เหมือนว่าเพื่อนจะถอยแล้วนะครับโอเค ผมตีป้อมกลางให้ดีกว่าจังหวะนี้ นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนป้อมครับ late game นะครับ ไวโอก็ยังคือไวโอนะครับเพราะงั้นเนี่ยใครที่แบบว่าเจอไวโอฝั่งตรงข้ามเนี่ยเฮ้ย อย่าแบบประมาทนะครับว่าเอ้ยไวโอ patch นี้ไม่แรงนะครับคือมันจะไม่แรงต้นเกมนะครับแต่ว่าพอถึงแบบ late game เมื่อไหร่มันแรงนะฮะแล้วมันก็พิ้วมากด้วยนะครับผมจะบอกให้นะฮะผมเคยประมาทไวโอแล้วก็แพ้ไปแล้วนะครับนี่วันนี้ครับโชว์ความพิ้วไปหนึ่งทีฉันมีธนูดูดเลือดนะเฟ้ยฉันอยากลุยจังเลยนี่กดไปเลยละกันจังหวะนี้ ตายหมดแล้วอย่างงั้นเหรอ ยังไม่ได้โชว์ความสามารถของแบบธนูดูดเลือดเลยอะ เฮ้ โอเคฮะอ้าว creep หมด <laughs> Triple kill อีกนิด triple kill ครับจังหวะนี้ ต้ม และก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัย ขอบคุณ MVP ซึ่งได้แก่ Violet Dimension Breaker คนนี้นั่นเองนะครับผม damage 49.6% นี่ ค่า MVP น่ารักสุดๆนะฮะสำหรับสกอร์เกมนี้อยู่ที่ kill 14 ตาย 2 assist 10 MVP 12.6 ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมชูนิ้วขึ้นมากดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันไปด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย